วิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์
บาปแน่นอน
ครับ
บาปแน่นอนฆ่าตัวเมื่อไหร่ทรมานตัวเมื่อไหร่บาปแม้ยังไม่ถึงกับตายแค่ทรมานตัวนี้ก็บาปแล้วความคิดมันก็ผิดแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่าเกิดจากยังไง มักจะกรณีนี้มักจะเกิดจากเด็กที่โตโดยการเลี้ยงแบบโอ๋เกินไป
อื
อืม
ม
จะรู้สึกว่าคนอื่นมีหน้าที่ต้องมาเอาอกเอาใจตัวเอง ให้ตัวเองสุขสบายไม่งั้นแล้วก็ฉันจะแกล้งไม่กินข้าวนะ
ฮะ
อ๋อ
จะลงโทษพ่อแม่ด้วยการอดข้าวเดี๋ยวพ่อแม่ก็จะต้องลำบากโอ้ลูกทานข้าวเถิดทานข้าวเถิดเนี่ยนะเขาเข้าใจจับประเด็นผิดคิดว่าเป็นหน้าที่คนอื่นที่จะต้องดูแลตัวเองไปจนตลอด
ครับ
อืม
ชีพให้ได้รับความสุขการที่ตัวเองลำบากเนี่ยคนอื่นจะต้องลำบากมากกว่าตัวเอง คือถูกโอ๋มาจนเคยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พ่อแม่ถ้ารักลูกจริงอย่าโอ๋ลูกรักลูกแต่อย่าโอ๋ลูกต้องให้เด็กรู้ไม่กินข้าวเหรออ้าวลองให้อดดูสักคืนเนี่ยไม่ไม่ตายหรอกแต่อดสักคืนเออพอหิวหิวพวกเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะจริงๆข้าวก็น่ากินเหมือนกันนะ
อยาก
<laughs> อย่าไปว่าโอ้ลูกทานเถิดทานโอ้ลงปฏิโลมห้านาทีหนึ่งช้อน
ครับ ครับ
อีกห้านาทีสิบนาทีอีกหนึ่งช้อนเนี่ยอย่าไปถึงขนาดนั้น
ฮะ
โอ้แล้วไม่ดีแต่ว่าสอนให้ลูกเข้าใจ
อืม
จับหลักจับประเด็นคิดให้เป็นเนี่ยจะเป็นผลดีมากกว่า
อืม
อืม แล้วในส่วนของถ้าเกิดว่าเรามี คนใกล้ชิดนะคะที่เคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วหรือว่าเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้านี่ต้องปฏิบัติกับเขายังไงบ้างคะ
ก็ให้เขาเองได้มีโอกาสสร้างบุญคิดให้เป็นแล้วก็ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่าจมหมกมุ่นกับความคิดเมื่อไหร่มีเรื่องกลุ้มนะอย่าอยู่เฉยๆพวกเราจำไว้เลยนะแม้ยังไม่ได้คิดฆ่าตัวตายนะเจอเพื่อนใครกำลังกุ้มกลุ้มอยู่มีเรื่องกลุ้มใจเยอะบอกให้เขาทำงาน ไม่รู้จะทำอะไรปัดกวาดเช็ดถูบ้านก็ได้ทำอะไรก็ได้
อืม
ให้อย่าอยู่นิ่งอยู่นิ่งมันยิ่งคิดยิ่งคิดก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองแต่พอทำงานได้เหงื่อออกเนี่ยมันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำบุญสร้างความดีเห็นมีอะไรช่วยเหลืองานส่วนรวมได้ช่วยทำทุกอย่างทานศีลภาวนา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆเดี๋ยวทุกอย่างจะดี
ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วอย่างที่ตามสื่อต่างๆอย่างเช่นคือข่าวฮะ หนังสือพิมพ์เองเวลามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายมีการบรรยายอย่างละเอียดยิบเลยอย่างนี้เป็นการชี้นำให้กับเขาลอกเลียนแบบการฆ่าตัวตายด้วยหรือเปล่าครับพระอาจารย์
ส่วนหนึ่งก็มีส่วนเหมือนกันแต่ในส่วนหนึ่งถ้าเกิดสื่อจะช่วยได้คือว่าพอมีข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วยให้ข้อคิด
ฮะ ครับ
ไปหาบุคคลที่ให้คำแนะนำให้สติสังคมได้ให้ข้อคิดเนี่ยชี้อย่างที่ในรายการที่ได้ชี้ไปบ้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับทราบข่าวนี้ปั๊บพร้อมๆกับทราบข่าวก็จะได้ข้อคิดหลักคิดที่ถูกต้องไปด้วยเขาก็จะไม่เอาตามตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะ
อืม อืม ฮะ
เจริญพร
อืมก็จากการที่เราได้รับฟังพระอาจารย์มานะครับคือว่าการฆ่าตัวตายนั้นเป็นบาปอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการป้องกันคือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือว่าให้ให้เรามีการรักษาศีลเจริญภาวนาหรือว่ามีการตั้งสมาธินะแล้วก็มันจะไม่ต้องคือเข้าไปสู่หนทางที่ต้องไปดับทุกข์แบบนั้นเหมือนว่าคือหนีเสือไปเจอจระเข้เป็นฝูงๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ พระจระเข้
ให้รู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ชาตินี้ยัง
ใช่ค่ะ
ฮะ
มีชีวิตหลังความตายท่านหนีจากชาตินี้ไปมันหนีไม่พ้นจะไปเจอหนักกว่าเก่า
อื
แล้วก็ยังมีหลักง่ายๆนะคะที่พระอาจารย์ได้ให้ไว้ว่าเราจะต้องมองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็คิดยาวๆนะคะคิดถึงผลกระทบต่างๆด้วยมีกรณีเรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องของนักร้องชาวต่างชาตินะคะที่มีชื่อเสียงชื่อทีน่าเทอร์เนอร์เขาประสบปัญหาครอบครัวล้มเหลวค่ะแล้วก็คิดฆ่าตัวตายไม่ใช่ไม่ใช่หนเดียวนะคะหลายหนทีเดียวค่ะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมีคนชักนำให้นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ฝึกปฏิบัติสมาธิจนในวันนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนความคิดไปหมดแล้วแต่ในขณะที่สังคมไทยเองนะคะเป็นสังคมที่เป็นสังคมพุทธอยู่แล้วแต่ก็ยังกลับมีเรื่องของการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นจากตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
ใช่
ก็อันนี้ชัดอยู่แล้วว่า จะเป็นพุทธไม่พุทธเนี่ยไม่ได้ดูที่ทะเบียนบ้าน <laughs> ดูที่ว่าปฏิบัติตามหลักพุทธหรือเปล่าอย่างที่ คุณสุชาดาบอกเลยว่าคุณทีน่าเทอร์เนอร์เขาปฏิบัติฝึกสมาธิทำภาวนาเขาก็เลยไม่คิดจะฆ่าตัวตายและชีวิตมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากชาวพุทธในบ้านเรา ได้ลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเราก็จะต้องมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราได้ชื่อเป็นชาวพุทธแต่ไม่ทำเลยเนี่ยทานก็ไม่ให้ศีลก็ไม่รักษาสมาธิไม่นั่งนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นชาวพุทธแค่ชื่อมันก็ไม่มีผลอะไร เจริญพร
อ่า
อืม
ฉะนั้นใครที่มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยโปรดโปรดตั้งสติสัมปชัญญะไว้ก่อนนะแล้วก็นึกเสมอว่าการฆ่าตัวตายนั้นบาปนะครับแล้วพอตายไปเนี่ยคือว่าตกนรกหลายขุมด้วยแล้วก็ต้องไปตายเป็นล้านล้านครั้งด้วยน่ากลัวนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้แล้วแล้วเราจะมีวิธีการปลูกฝังเด็กหรือว่าลูกหลานของเรายังไงคะให้เขามีจิตใจที่หนักแน่นตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเด็กอะค่ะจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาคิดสั้นในภายหลัง
พาลูกเข้าวัดตั้งแต่ยังเล็กๆชวนลูกสวดมนต์นั่งสมาธิและสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักให้ทานเช้าๆถ้าพระผ่านหน้าบ้านก็ใส่บาตรแล้วก็ให้ลูกรักษาศีลเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วดีแน่นอนถ้าที่บ้านอยู่ห่างวัดหรือว่าทำสิ่งนี้ไม่สะดวกเปิด ดี เอ็ม ซี ดูหรือว่าจะ True Vision หนึ่งศูนย์สี่ ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มแล้วลูกของเราก็จะดีขึ้นเจริญพร
ค่ะ
เริ่มปลูกฝังตั้งแต่ยังยังเด็กๆอยู่
ใช่ค่ะ
นะอืมนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเนื้อหานะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตาย
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเราก็มีวิธีการที่จะแนะนำแล้วก็ชี้แนะโดยที่พระมหาดรสมชายฐานพุทโธก็เป็นผู้ที่มีการแนะนำให้ด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อมูลที่สงสัยหรือว่ามีความทุกข์เนี่ยก็สามารถที่จะเขียนเรื่องราวต่างๆนั้นผ่านทางรายการของเราได้และเราก็จะนำเรื่องนั้นๆนะครับมาช่วยในการขยายความแล้วก็พระอาจารย์ก็จะช่วยชี้แนะแนวทางต่อไปด้วยวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้กับเราครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
และวันนี้ค่ะรายการข้อคิดรอบตัวก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจริญพร